วันนี้เราตั้งใจมาเก็บบรรยากาศระหว่างทาง ไปพูลวิลล่าหลังหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้สนามบินเชียงใหม่ ตอนแรกเราก็กะว่าจะมาจับเสียงเครื่องบินว่าดังไหมเมื่อเราอยู่ที่บ้านหลังนี้ ปรากฏว่าเงียบมาก พูลวิลล่าหลังนี้อยู่โซนเทศบาลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สามารถทำ Airbnb ได้ ปล่อยเช่ารายวันรายเดือนได้ มีใบอนุญาตสำหรับทำธุรกิจปล่อยเช่าเรียบร้อยแล้ว บ้านที่ขายมีสองหลังนะคะ มีหลังโมเดิร์นหนึ่งหลังสองชั้น กับบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พร้อมกับสระว่ายน้ำ ตรงนี้บนเนื้อที่ดินหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ติดกับลานจอดรถส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ คุณสามารถใช้ลานจอดรถนี้ร่วมกับหมู่บ้านได้ หมู่บ้านนี้เงียบสงบบรรยากาศดีน่าอยู่ มีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบคีย์การ์ดแผงกั้นเข้าออก ห้องนอนมีจำนวน ห้า ห้อง ห้องน้ำจำนวน ห้า ห้อง มีห้องครัว สอง ห้อง รายละเอียดนี้รวมทั้งสองหลังนะคะ ทั้งบ้านโมเดิร์น สอง ชั้น และบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สระว่ายน้ำเป็นแบบเกลือ ขนาดยาว เจ็ด เมตร ลึก หนึ่งจุดสี่ เมตร ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือห้องอเนกประสงค์ริมสระน้ำค่ะ หรือลานกิจกรรมริมสระน้ำ สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอ ไลฟ์สด สต็อกสินค้า หรือกิจกรรมการเรียนการสอน ริมสระว่ายน้ำเป็น prop ให้สินค้าหรือบริการของคุณได้ดีเยี่ยมไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดปาร์ตี้ริมสระ หรือแม้แต่การรองรับการใช้งานระดับครูสอนว่ายน้ำ และโรงเรียนเอกชนนานาชาติต่างๆ ที่มาใช้บริการที่นี่ เคยมีมาจัดกิจกรรมที่นี่ด้วยนะคะ เด็กๆมากันเยอะเลย บ้านหลังนี้ปล่อยเช่าง่ายๆค่ะ อย่างโมเดิร์นนะคะ ก็ปล่อยเช่าแยก หรือเราจะปล่อยเช่าเป็นรวมก็ได้ นี่ไม่ใช่แค่บ้านพักอาศัย แต่คือพื้นที่สร้างโอกาสทั้งด้านการอยู่อาศัยและการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์อย่างแท้จริง เหตุผลที่ขายเพราะว่าเจ้าของไม่มีเวลาดูแล ต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด หรืออาจจะเป็นต่างประเทศกับลูกๆกับครอบครัว มาดูส่วนของการพักผ่อนอย่างเป็นส่วนตัวของห้องนอนแต่ละห้องค่ะ เดินมานะคะจะเจอห้องนอนห้องหนึ่งค่ะ มีห้องน้ำในตัว ติดกับสระว่ายน้ำ ห้องนี้จะมีขนาดพอเหมาะเลยค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ แต่ต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้เราไม่สามารถโชว์บ้านโมเดิร์นภายในได้เนื่องจากว่ามีผู้เช่าต่างชาติอาศัยอยู่ค่ะ เราขอใส่ภาพนิ่งภายในไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ส่วนอีกห้องค่ะ เป็นห้องถัดไปเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่พร้อมโซฟา เฟอร์นิเจอร์ โต๊ะทำงาน ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็มีขนาดใหญ่ขึ้น มี partition กั้นอาบน้ำ แยกสัดส่วน โซนเปียกโซนแห้ง ห้องนี้มีประตูทางออกเชื่อมต่อกับห้องครัวด้วยนะคะ ทั้งสองห้องก็จะเป็นความแตกต่างกันระหว่างห้องที่หนึ่งติดกับสระว่ายน้ำดูวิวสระว่ายน้ำได้กับห้องนอนใหญ่ห้องนี้ ส่วนห้องครัวเองค่ะ มีประตูเชื่อมต่อทั้งหมดสี่ด้าน ห้องนอน ห้องเก็บของ โซนซักล้างด้านหลัง และทางออกไปสระว่ายน้ำ เป็นบ้านในโครงการมีค่าส่วนกลางนะคะ แล้วทำเลเข้าออกได้หลายเส้นทางมาก ร้านขายอาหาร ร้านขายของมินิมาร์ท บรรยากาศที่นี่เรา confirm ได้เลย จากที่เรามา น่าอยู่มาก แล้วกำลังจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามบ้านนี้เอง จากสะดวกสบายแล้วก็ยังสะดวกสบายขึ้นไปอีก ใครที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากดูบ้านแล้ว รีบมาดูรีบตัดสินใจซื้อเลยนะคะ ก่อนที่เจ้าของจะเปลี่ยนใจเพราะเซเว่นนี่แหละค่ะ ไปสนามบิน สาม กิโล บิ๊กซี หนึ่ง กิโล เซ็นทรัลแอร์พอร์ต สอง กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนนานาชาติหลายแห่งเลย ราคาขายไม่ถึง แปด ล้านค่ะ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเบอร์นี้หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ